สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ
Little Thailand.
วันนี้หนูจะมาทำแกงส้มค่ะ โดยที่จะแกงส้มเนี่ยค่ะ คอราบี
Kohlrabi.
คอราบีค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่ครับ Kohlrabi นี่ครับ
เอ่อ หนูไม่เคยลองแกงค่ะ แต่เดี๋ยวหนูจะมาลองแกงดูค่ะ ใส่ใส่กุ้งค่ะ นี่ค่ะ
Gurke.
เดี๋ยวเราจะมาทำการปอกเปลือกก่อนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้หนูจะหนูนั่งทำกับพื้นค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ นั่งกับพื้นเลยค่ะ เพราะว่าหนูซื้ออันนี้มาใหม่กันเลย นั่งอย่างนี้ค่ะ แกะเปลือกออกก่อนค่ะ จริงใช้มีดมีดปอกเปลือกก็ก็ได้ค่ะ ไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะ แต่หนูเคยเอาไปผัดกับไข่แล้วค่ะ อร่อยดีค่ะ ขูดขูดแล้วผัดใส่ไข่ค่ะ ก็เหมือนมะละกอบ้านเราเลยค่ะ รสชาติคล้ายๆ จะหวานหวานนิดๆหนูขอปอกให้ดูแค่หัวหนึ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ ปอกออกนี้เลยนี่ค่ะ ได้แล้ว อันนี้แข็งๆก็เฉือนออกค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวหนูมาหั่นให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแค่ที่เขาไปตำแทนมะละกอได้อะค่ะ แต่หนูไม่เคยลองไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แต่แต่ไม่ได้ลองเอ่อลงคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ คือตำกินนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ หนูก็จะทำให้เพื่อนๆดูแค่หัวเดียวค่ะ เดี๋ยวหนูขอปอกอีกลูกหนึ่ง ก่อนนะคะ นี่ค่ะได้แล้ว หนูเพิ่งเลิกงานมาค่ะ มาถึงก็นั่งทำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพริกแกงกันเลยกันค่ะ มาค่ะ เรามาตำพริกแกงกันค่ะ ส่วนผสมของพริกแกงก็จะมีพริกแห้งค่ะ พริกแห้ง พริกสดค่ะ กระชาย หัวหอม กระเทียมค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ เหมือนที่หนูเคยทำเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ใส่นี่เลยค่ะ ใส่ เอ่อ พริกแห้งก่อนค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ อะไรนะ ถ้าตำอย่างอื่นก่อนมันจะมีน้ำเยอะค่ะ แล้วทำให้ เอ่อ พริกแห้งของเราเหนียวค่ะ เราต้องใส่พริกแห้งใส่ตำก่อนค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่นี่ค่ะ พริกสด ตำทีละอย่างไปก่อนค่ะ หนูยังอยู่ใส่ชุดทำงานอยู่เลยนะคะเนี่ย <laughs> กลับมาก็ ก็ทำคลิป โอ้ยฉุนพริกค่ะ จากนั้นก็ หอมค่ะ หัวหอม เดี๋ยวขอจามแป๊บนึงค่ะ พริก พริกแห้งมันฉุนค่ะ พอตำแล้วมัน ตีขึ้น จามสองสามรอบแล้วค่ะเนี่ย น้ำมูกมาแล้ว จากนั้นก็ใส่กระเทียม กระชายลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะใส่เนื้อปลาด้วยค่ะ เพื่อให้น้ำ น้ำแกงส้มเขาเข้มข้นค่ะ ค่ะ จากนั้นก็มาใส่กะปิเลยค่ะ ข้างบนหนูก็ คั่วกุ้งค่ะ นั่งทำกับพื้นเลยค่ะ สบาย <laughs> เดี๋ยวจากนั้นเรามาใส่ปลาทูน่ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็มาใส่ปลาทูน่าค่ะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ใส่เพื่อให้น้ำแกงเขาเข้มข้นค่ะ นี่ค่ะ พริกแกงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือแกงกันค่ะ มาค่ะ พอน้ำแกง เดือดแล้วเราก็ ตักพริกแกงมาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ กุ้งหนูก็คั่วไว้อยู่เนี่ยค่ะ งั้นก็ใส่พริกแกงลงไปเลย น้ำไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะเราจะมีน้ำใน ในอะไรนะคะ ใน น้ำมะขามอีกค่ะ ใส่แค่พอดีพอดีนิดๆก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาใส่เอนี่ค่ะ น้ำล้างครกค่ะ ค่ะ พอเดือดเราก็มา ปรุงกันเลยค่ะ หนูก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บค่ะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ชอบหวานชอบ ชอบเปรี้ยวอะ ปรุงตามใจปากเลยค่ะ หนูจะเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวหวานค่ะ แกงส้ม จากนั้นก็ใส่ผงนัวค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ก็รสดีค่ะ หนูเป็นคนที่ไม่ค่อย ใส่น้ำน้ำปลานะคะ หนูจะใส่แต่เกลือ นี่ค่ะ หอมค่ะ หอมมากๆเลยตอนนี้ จากนั้นหนูก็มาใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่แค่นี้พอ เหลือก็เอาไปขัดหน้าค่ะ แช่เย็นไว้แล้วก็เอาไป ไว้ขัดหน้าค่ะ ฝาไว้แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าขาดเหลืออะไรค่ะ มาชิมใหม่ค่ะ ว่ารสชาติมันได้ยังไงแล้ว โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่เกลือค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ พอค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่ คอราบี <laughs> เรียกไปเรียกมาก็เรียกผิดแน่เลย <laughs> นี่ค่ะ พอดีเป๊ะ น้ำแกง เราไม่ต้องไปใส่น้ำแกงเยอะค่ะ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พอเดือดพอเดือดแล้วเราก็มาใส่กุ้งเลยค่ะ ใส่กุ้งเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพราะว่า กุ้งเขาโดนน้ำแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาตักให้ดู ตัก เอ่อ ใส่ถ้วยให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ รอให้กุ้งเขาสุกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้หนูก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เตาเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย